สวัสดีนะครับ วันนี้จะพามารับชมเหรียญพญาเต่าเรือนรุ่นขวัญใจคนจน หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองปี 37 นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญเล็กนะครับของหลวงปู่หลิวที่ได้รับความนิยมนะครับ เป็นเหรียญที่ขนาดย่อมนะครับ สุภาพสตรีหรือเด็กนะครับ ก็ถือว่าน่าใช้เลย เหรียญนี้นะครับ ด้านหน้านี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับ ต้องฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ฝากช่วยกดติดตามด้วยนะครับ เราจะมีข้อมูลดีๆแบบนี้มานำเสนอกันเรื่อยๆนะครับ มารับชมภาพรวมกันก่อนเลยนะครับ บริเวณด้านหน้านะครับ จะเป็นลักษณะ อย่างนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงบล็อกทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ โค้ดจะตอกบริเวณด้านนี้นะครับ เป็นโค้ดรอเรือ แล้วก็ด้านนี้นะครับ เป็นโค้ดลอลิงนะครับ ลักษณะโค้ดอย่างนี้คือเนื้อทองแดงนะครับ การตอกโค้ดตำแหน่งโค้ดนะครับ บอก เนื้อของเหรียญรุ่นนั้น บอกเนื้อของเหรียญนะครับ ของรุ่นนี้นะครับ นวะกับ เนื้อเงินก็จะตอกโค้ดแตกต่างกันไปนะครับ มารับชมกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ จดจำใบหน้านะครับ พระสังกัจจายให้แม่นๆนะครับ ลักษณะใบหน้านะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ สำหรับเหรียญเก๊นะครับ ถอดออกมานะครับ จะเบลอร์น่าจะเพี้ยนไปเลยนะครับ จดจำใบหน้าแม่นๆนะครับ ต่อมานะครับ ให้สังเกตบริเวณใบหูนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ จะมีติ่งเนื้อเกินนะครับ บางๆขึ้นอยู่ด้านในนะครับ แต่ด้านนี้จะค่อนข้างติดคมชัดนะครับ เนี่ยนะครับ บริเวณนี้นะครับ จะมีขีดติ่งเนื้อเกินในใบหูนะครับ ด้านนี้ก็จะมี ทั้งสองข้างนะครับ แต่ด้านนี้จะค่อนข้างติดคมชัดกว่าอีกด้านหนึ่งนะครับ จะมีติดบางๆนะครับ ด้านนี้ ต่อมานะครับ ดูรายละเอียดนะครับ ผิวเหรียญเรียบตึงนะครับ ความคมชัดนะครับ ต่อมานะครับ โค้ดนะครับ จดจำโค้ดแม่นๆนะครับ โค้ดเป็นโค้ดตอกนะครับ ธรรมชาติของโค้ดตอกนะครับ จะลึกลงไปนะครับ และจะมีความคมชัดนะครับ ถ้าโค้ดถอดนะครับ ลักษณะจะตื้นเบลอนะครับ ด้านในนะครับของโค้ดนะครับ จะมีเส้นเสี้ยนวิ่งนะครับ เป็นธรรมชาติของเหรียญ โค้ดนะครับ ของโค้ดตอกนะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ต่อมาอีกด้านหนึ่งครับ จดจำโค้ดแม่นๆนะครับ โค้ดจะเป็นโค้ดรอเรือนะครับ เน้นความคมชัดนะครับ กรอบด้านนอกนะครับ ของโค้ดรอเรือนะครับ จะเป็นเหลี่ยมๆนะครับ ถ้ากลมนี่คือไม่ใช่เลยนะครับ จะเป็นลักษณะเหลี่ยมนะครับ เหลี่ยมตัด และตัวโค้ดนะครับ ก็จะมีความคมชัดนะครับ เป็นโค้ดตอกอีกเช่นกันนะครับ ด้านในจะมีเส้นเสี้ยนวิ่งนะครับ นี่นะครับจดจำโค้ดแม่นๆนะครับมีความสำคัญมากนะครับ และตรงหัว รอเรือด้านล่างนะครับจะมี เป็นเม็ดคมๆเลยนะครับในโค้ดรอเรือเนี่ยครับ เป็นเม็ดคมๆกลมๆชัดเจนเลยนะครับ บริเวณ นี้นะครับ นี่นะครับจะมีเม็ดคมๆจุดสังเกตนะครับจะมีความคมชัด นี่นะครับ ติดคมๆชัดๆเลยกรอบด้านนอกก็จะเป็นเหลี่ยมๆนะครับไม่ได้กลมนะครับ ต่อมานะครับตำหนิจุดต่อมานะครับ ตรงยันนะครับบริเวณใต้ฐานพระสังกัจจายนะครับ ให้สังเกตบริเวณยันตัวแรกนะครับ จะมีติ่งเหนือเกินด้านบนนะครับ เนี่ยนะครับเป็นติ่งเหนือเกินบนหัวยันนะครับ ต่อมานะครับ บริเวณ ตัวยันด้านท้ายเนี่ยครับ จะมีเส้นคมๆนะครับขีดยิงอย่างนี้แล้วก็มีเส้น กระจายบางๆนะครับ เป็นอีกหนึ่งจุดตำหนินะครับก็จะค่อนข้างคมชัดนะครับเนี่ยเส้นนี้จะ วิ่งชนนะครับตัวยันคมๆเลยจากฐาน ต่อมานะครับบริเวณขอบโดยรอบนะครับให้สังเกตบริเวณขาเต่านะครับ นิ้วจะติดชัดนะครับคม เก๊ถอดมาจะเบลอนะครับบางทีนิ้วไม่ติดเลยนะครับเนี่ยนะครับขาเต่าจะต้องมีความคมชัดนะครับ ติดคมชัดนะครับเล็บ เรียวยาวนะครับคมชัดไม่สั้นนะครับ ติดคมชัด ทั้ง4ขานะครับ ปลายหางนะครับ คมชัดนะครับ ตัวหนังสือนะครับเป็นแท่งเป็นธรรมชาติเลยเหรียญแท้ผิวเรียบตึงนะครับตัวหนังสือ นะครับคมชัดเป็นแท่ง เนี่ยนะครับ ตัวหนังสือคมๆเลยนะครับคมชัดเป็นแท่งเป็นแท่งๆเลย ส่วนบล็อกทองแดงนะครับ ให้สังเกตนะครับจะมี บล็อกทองแดง เหรียญเนื้อทองแดงนะครับแล้วบล็อกทองแดงก็คือตัวตัดทองแดงนะครับสังเกตนะครับบริเวณขานะครับจะมีครีบเนื้อเกินนะครับไม่ได้ตัดชิดนะครับเนี่ยครับสังเกต จะมีครีบ เนื้อเกินนะครับเนี่ยครับบริเวณขา สำหรับบล็อกทองแดงนะครับในเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ เนี่ยนะครับจะมี ครีบเนื้อเกินนะครับ บริเวณอย่างเงี้ยนะครับ สังเกตนะครับ ถ้าเป็นบล็อกเงินนะครับ ก็จะตัดติดชัดไปเลยนะครับ ติดชิดไปเลยนะครับ เนี่ยครับจะมีขอบเนี่ยบริเวณขานะครับ จะมีครีบ อยู่นะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ ตัดไม่ติดนะครับ ไม่ชนติดนะครับ จะเป็นพวกครีบเนื้อตรงนี้นะครับ บริเวณนี้ สำหรับบล็อกทองแดงนะครับ เป็นอีกหนึ่งจุดสังเกตนะครับ เป็นธรรมชาติเลยสำหรับบล็อกนี้ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตำหนินะครับ ในการพิจารณานะครับ ในเหรียญเนื้อทองแดงบล็อกทองแดงนะครับ เนี่ยนะครับ จะมีครีบเนื้อนะครับ เกินไม่ได้ตัดชิดนะครับ บล็อกมีหลายบล็อกอยู่นะครับ ต่อมานะครับพลิกด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ ให้สังเกตบริเวณหูเหรียญก่อนนะครับ หูเหรียญจะมีลักษณะปิ้นนะครับ เป็นธรรมชาติ มีเส้นวิ่งนะครับ เส้นเสี้ยนเป็นธรรมชาตินะครับ เส้นรัศมีวิ่งกระจายทั่วเหรียญนะครับ ผิวเหรียญเรียบตึงนะครับ ขาบริเวณในกรอบนะครับ เล็บคมคมเลยนะครับ นี่นะครับ ต้องสังเกต เล็บมีความคมมากครับ เล็บด้านใน เนี่ยนะครับ มีความคมชัดนะครับ มีเส้นรัศมีผิวเหรียญเรียบตึงนะครับ ขอบตึงนะครับ ไม่มีลักษณะการถอดนะครับ นะครับ ตัวยันนะครับ ขอบตัวยันเป็นแท่งนะครับ คมชัด ติดคมชัดนะครับ ต่อมาครับ อีกหนึ่งจุดสังเกตนะครับ บริเวณนี้นะครับ ด้านในของขาด้านล่างนะครับ นี่นะครับ จะมีเนื้อเกิน อยู่บริเวณขอบนี้นะครับ เป็นครีบเนื้อเกินบางๆนะครับ เป็นอีกหนึ่งตำหนินะครับ สำหรับพิจารณาเป็นก้อนๆนะครับ นี่นะครับ เป็นลักษณะเนื้อเกินด้านในนะครับ บริเวณนี้นะครับ 1จุดนะครับ นี่นะครับ เป็นหนึ่งจุดพิจารณานะครับ ต่อมานะครับ ให้พลิกตะแคงดูนะครับ บริเวณขอบด้านนี้นะครับ สำหรับเหรียญเนื้อทองแดงจะมีร่องบางๆอยู่ตรงนี้1จุดนะครับ เป็นตำหนินะครับ เนี่ยนะครับ ในบล็อก นะครับ จะเป็นร่อง อยู่บริเวณนี้นะครับ นะครับ ลักษณะร่องตรงนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ คมๆนะครับ ไม่ตื้นเบอร์นะครับ ต่อมานะครับ ที่ตัวต่อเต่านะครับ ในขอบวงกลมนะครับ บริเวณนี้นะครับ จะมี ก้อนเนื้อนะครับ ชนขอบ บางๆนะครับเล็กๆจังหวะปลายหางตัวต่อเต่านะครับชนขอบพอดี จะเป็นก้อนเนื้อบางๆนะครับติดชนขอบวงกลมนะครับ นี่นะครับเป็นติ่งเนี่ยบางๆตรงนี้ หนึ่งจุดนะครับ และอีกหนึ่งจุดนะครับ มาทางขอบด้านนี้นะครับ ตรงปลายหางนะครับจะมีร่อง ยุบลงไปนะครับ ทองแดง สำหรับเหรียญเนื้อทองแดงนะครับจะมีแทบทุกเหรียญเลยนะครับเป็นธรรมชาติในบล็อกเลยบริเวณนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งจุดพิจารณานะครับนี่นะครับ จะเป็นร่องที่ยุบลงไปแบบเป็นธรรมชาตินะครับคมๆชัดๆเลย นะครับตรงหัวมุม นะครับเป็นแอ่งลงไป โดยรวมประมาณนี้นะครับด้านหลังนะครับผิวเรียบตึง นะครับ ด้านหน้านะครับ เรียบตึงนะครับคมชัด ด้านข้างนะครับขอบตัวตัดนะครับ นี่ครับจะเป็นการตัดฉีกนะครับ ขอบตัวตัดจะเป็นการตัดฉีกแบบธรรมชาติเลยนะครับ ปี3กว่านะครับขอบตัวตัด จะค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ นะครับ ปลายหางคมๆนะครับ โดยรวมประมาณนี้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่ได้รับความนิยมนะครับ และขนาดกระทัดรัดนะครับเหมาะ กับทุกเพศทุกวัยนะครับขนาดค่อนข้างเล็กนะครับ เด็กก็ห้อยได้นะครับสตรีก็ห้อยได้นะครับเป็นเต่าอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่มีความงดงามนะครับได้รับความนิยมโดยรวมประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับ